รูปออฟตอนเก้าขวบ วันนี้เจ้าออฟตัวแสบชนะการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนด้วยนะ เหมือนอย่างที่มุกเคยบอกผมไว้ว่า ลูกเราโตขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นหมอเนี่ย เขาก็ต้องเป็นวิศวะฝีมือฉกาจแน่ๆ ก็จริงอย่างที่มุกว่า ลูกเราเก่งที่สุดเลย นี่มุก วันนี้เจ้าออฟมันเตะบอลกับเพื่อนๆนะ สงสัยว่าลูกเราเนี่ยจะเล่นกีฬาเป็นทีมกับคนอื่นไม่ค่อยเป็น แต่ผมรู้นะ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ คุณคงต้องคอยสอนลูกว่าให้หัดไว้ใจเพื่อนๆ หรือยอมให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเหลือบ้าง ไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา ผมดีใจที่เขาดูแลตัวเองได้ แต่ผมเป็นห่วงที่เขาไม่ค่อยมีเพื่อนเลย ผมอยากอยู่ตรงนั้นกับเขา อยากพูดกับเขา เตะบอลกับเขา พาเขาไปกินอะไรอร่อยๆ อยากพาเขาไปเที่ยวทะเล ผมว่าเจ้าออฟเนี่ยต้องชอบทะเลเหมือนคุณแน่เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณอาจจะยังมองเจ้าออฟและแอบมองเขาอยู่ ผมอยากจะบอกคุณนะ ว่าไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลเขาห่างๆแบบนี้ตลอดไป
ทำไมพ่อไม่มาหาออฟ พ่อ ทำไมพ่อไม่มาหาออฟ
ออฟ นายจะไปไหน
ฉันจะไปเอากำไล ฉันเข้าใจพ่อผิด
ใจเย็นๆก่อน กำไลอยู่กับฉัน ออฟ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่เจอมันจะเลวร้ายมากแค่ไหน นายจะยังมีฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะ